ที่พี่น้องประชาชนนะคะได้มาที่ และชาวผู้ที่มาจากที่เราของตำบลนายางนะคะช่วงลำดับต่อจากนี้นะคะก็จะเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้รับชมนะคะการรำบวงสรวงนะคะจากนางรำของเราในครั้งนี้นะคะซึ่งมาจากชุมชนนะคะทั้ง 6 ชุมชนของทางเทศบาลตำบลสมเด็จประมาณนะคะก็50 กว่าหรือ100 กว่าชีวิตนะคะวันนี้นะคะที่จะมา ร่วม รำถวาย เจ้าพ่อหลักเมืองนะคะเพื่อเป็นการขอพรนะคะให้ท่านได้ปกปักคุ้มครองรักษานะคะพี่น้องชาวอำเภอสมเด็จของเราให้มีแต่ความผาสุกนะคะร่มเย็นเป็นสุขสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะให้ขจัดปัดเป่าออกไปนะคะชาวอำเภอสมเด็จของเราก็จะได้เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งนะคะรวมถึงกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะคะก็มีพิธีต่างๆขึ้นนะคะหลังจากที่ได้รับชม การบวงสรวงของนางรำกว่า100 กว่าชีวิตนะคะ